หลัง บาฮักบาฮัก ดึงถอยหลัง ไปได้พ้องความรู้สึกไปได้พ้อง
โอเคครับเริ่มตัวแรกก็เดี๋ยวตัวต่อไปก็มาครับพี่
โอเค
เดี๋ยวรอล่าปลาช่อนตรงไหนวะ
จัดไป สวัสดีครับทุกคน มาแล้วเว้ยวันนี้เว้ย
เอาเว้ยเอาเว้ย
วันนี้ไปสู้กันหน่อย ดู โอ้โหวันนี้มีสมาชิก หลายๆท่านสู้ๆนะ
ดูพี่
วันนี้เราไปไหนกันครับ
โซซันครับ
ซอซันซอซันไปทำอะไรพี่แก๊ส
ไปเอาปลาช่อนสักกระสอบหนึ่งครับ
เอาให้ได้สักตัวก่อนเนาะ
โอ้โห
เอาขอสักตัวก่อนเนาะ
ครับ
เอาไปกระสอบเอาแค่ตัวเดียว
ขอสักตัวก่อนเนาะวันนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หมายนะครับผม
ครับผม
โอเคเจอกัน
ตัว5 โลเนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหลมา จัดไปนะครับมา พี่เขาเครียดเหรอ นี่ไงอันนี้มือวางอันดับหนึ่ง อยู่ไหนวะอยู่นี่นี่ไหนนี่ไหน ในชุดนี้ ดูบางคนก็ใจร้อน
ไม่ร้อนครับ แต่ว่าใส่ไว้ก่อน
ตัวก็ร้อน
วันนี้เราอยู่โซซันนะครับ
ซอซัน
เรามาหาปลาช่อนนะครับ
เอาสักกี่ตัว
ก็ ไม่หวังเยอะหรอกครับ
ไม่รั่วใช่ไหมครับ
ให้มันได้ก็พอ
นี่ไม่รั่วใช่ไหม
กล้องกี่ตัวนะ
3-4 ตัวพอผม
นี่
ผมไม่ใส่กางเกงแล้ว
เฮ้ยใส่ไปด้วยนะ มันร้อนนะ
ไม่
จะหาไม่วะ
ทำไม่นะ
ไม่ตีนทำไม่
หาไม่ ตีนไม่นี่รักษาได้นะหาไม่ไม่ได้นะ
ลูกเองผมมีลูกเองผมมีแล้วเนาะ
เมียยังมาด้วยนี่
ไม่มีอ่ะเชือก
เชือกเดียวครับ
อันนี้พี่ มัดอย่างนี้เลย มัดเอว ไม่ต้องใส่
มันไม่ได้จมขนาดนั้น
สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาเจอกับ Wee Fishing อีกครั้งหนึ่งนะครับ มาตกปลาเนอะวันนี้มาตกปลาช่อนนะครับ มาตกปลาช่อนปลาแบด ดูหมายนะครับ น้ำแห้งเหลือเกิน วันนี้มาตกปลาช่อนปลาแบดที่ซอซันนะครับทุกคน ตอนนี้ประมาณบ่าย 4 โมงแล้วนะครับ ยัง โอ้โห แดดยังร้อนมาก นี่ปกติแถวนี้จะเป็นน้ำหมดเลยนะครับ แต่ช่วงนี้คือเขาทำนาเนาะแล้วก็ปล่อยน้ำนะครับ มันก็เลยแห้งมาก ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับ วันนี้มาลองดูเนาะ ถ้าน้ำแห้งมันก็มีโอกาสที่ปลาจะมารวมตัวกันในที่เดียวกันในสูงนะครับ เราก็จะมาลองดู อันนั้นก็ทีมงานของเรานะครับ พี่เกียรตินะครับ พี่สักเกียรติ ไปแล้วเดินดุ่มๆเลย โอ้โห ชาวประมงของแท้นะครับ เสียเพชรนะครับ ดูวิธีการ เจอของเขาเล็กๆน้อยๆส่วนนู้นนะครับ คนนู้นก็กล้องนะ อันนั้นกล้องนะครับ ดูพ่อหลวงคิวนะครับ พ่อหลวงคิวจัดเลย เดี๋ยวเราลองดูแถวนี้นะครับ น่าจะมีตัว ตัวเหี้ยครับ มันกัดไม่โดนอ่ะ มันกัดไม่โดนอ่ะ โอ้ยเสียดายโคตรเสียดาย โอ้โห คุณผู้ชมเกือบไปแล้วนะ อยู่ไม่สุขแล้ว คนฝั่งโน้นอยู่ไม่สุข ตรงไหนอะ ใกล้ๆนี่เหรอ โอ้ยทุกคน โอ้ย ปลาอะไร ปลาอะไรอย่ามุด อย่ามุดอย่ามุด อย่ามุด ลากมาเลย ตัวอะไร เอ้ย เรียบร้อย เออ เอาหน่อยเว้ยเพชรเอาหน่อยเว้ย
โอ้สองรอบแล้วผม
เหรอ โอ้โหโดนอย่างดีเลยไม่มีหลุดอะ สำเร็จแล้วนะทุกคน วันนี้ได้คลิปปลาช่อนสักที มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคน นี่นะ น่าจะไซส์เล็กๆนะไม่ใหญ่นะครับ อุ้ยไซส์โลไซส์โล โลหนึ่งถึงไหม <laughs> ตาช่างไม่ขยับเลยเว้ย <laughs> ตัวแค่นี้ตาช่างไม่ขยับเลยนะครับ สวยเลย โอเค สวยนะครับสวยสวย เยี่ยม สองตัวแล้วนะอันนี้ตัวที่สองนะครับตัวแรกกัด ตรงนี้ กัดแต่ไม่ติดนะ ตัวที่สองเรียบร้อยนะครับ โอเคตามหาต่อไป ดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้น ดึงเลยดึงขึ้น ดึงถอยหลังอะลูกพี่
ปลาช่อนแน่นอน
ดึงถอยหลัง
หักเปล่า
บาฮักบาฮัก ดึงถอยหลัง ดึงถอยหลัง เอาละแล้วก็หมุนหมุนเดี๋ยววิ่งปิ้งมาวิ่งปิ้งมาหมุนแล้วก็วิ่งปิ้งมาหมุนแล้วก็วิ่งปิ้งมา หมุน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 แล้วก็วิ่งปิ้งมา วิ่งปิ้งมาวิ่งไปแหมวิ่งไปแหมแล้วก็ถอยหลังถอยหลังต่อ นานมาแล้ว ปลาแบดปลาแบด ปลาเฮ้ยมาเว้ยมาเว้ย เอาเด้อพี่เกียรติเด้อ ตัวแรกมาแล้วเด้อต้องมีผู้ช่วยนะครับต้องมีผู้ช่วย โชว์หน่อยสิครับโชว์หน่อย
ได้อยู่ตัวเล็กอยู่ พอได้อยู่
นี่พี่สเกียรติ
เป็น สัญญาณที่ดีเนาะ
ผลงานนิมิตหมายที่ดี คนหมาน2014ไม่ใช่
ตรงนี้ได้อยู่นะตรงนี้ได้อยู่เนาะ
ครับได้อยู่
อันนี้กบอะไรเนี่ยพี่
กบฟิโลฟ็อก ไปได้พ่องกองรู้สึกไปได้พ่อง
โอเคครับเริ่มตัวแรกก็เดี๋ยวตัวต่อไปก็มาครับพี่
โอเค
เดี๋ยวเราลากไปช่อนตรงไหนวะ
จัดไป <laughs>
ได้พี่ รีบไปหน่อย รีบไปหน่อยใช่ไหมครับ ตัวใหญ่ฮะ
<laughs> ตัวที่สาม ไม่ได้ไม่ได้ ตายตายตาย
พี่เห็นจะอะไรวะแรกเลยใช่ไหม
เออ
ไม่เมื่อกี้พี่เลี้ยงเหรอ
ฮะ
พี่เลี้ยงมันไว้เหรอ
ไม่ไม่ไม่มันอยู่ตรงนั้นอ่ะก็เลยลอง กระตึบกระตึบดูแค่นั้นแหละ ไม่รู้หรอกว่ามันจะกัดหรือเปล่า โอ้โหชีวิต เสียดายมากทุกคน โดนตัวที่สองตัวที่สองได้ตัวที่สามหลุด เฮ้ยมันจะกัดอีกไหมเนี่ยวันเนี้ย <laughs> มันจะกัดอีกไหมเนี่ยวันนี้3 ทีแล้วนะครับทุกคน3 ที 2 ทีหลุด ได้ตัวเดียวอยู่ โอ้ยังเครียด โอเคสู้กันต่อไปครับ
ไปสองตัว
เออ เรียบร้อย ตัวที่สอง แบทเล็กๆเต็มปากเต็มคำ ปลาแบทนะครับตัวเล็กๆไซส์มินิ ไอ้แห่ของน้าต้อมนะครับ เหยื่อ เหี้ยเหยื่อเหี้ย ตัวเหี้ยนะครับไม่ใช่คำไม่สุภาพนะเป็นชื่อเหยื่อน้าต้อมนะครับผมโอเค ตัวที่สองนะครับที่ได้ตัวแรกเป็นปลาช่อนกัด4ตัวกับปลาช่อน3ตัวปลาแบทตัวหนึ่ง นะครับ ปลาแบทตัวปลาช่อนตัวนะครับที่ได้มา2ตัวไม่ติดนะครับ ปล่อยไหมปล่อยเนาะตัวเล็กเนาะ
ปล่อยครับปล่อยเลยปล่อย
โอเคปล่อยนะครับปลาแบท
รู้สึกภูมิใจมากเลยใช่ไหมครับ
<laughs> ภูมิใจมากเลยครับได้ปลาแบทก่อน <laughs> รู้สึกดีจริงๆแต่ตอนนี้6 โมงแล้วนะทุกคน ตอนนี้6 โมงนะครับเราสู้กันไปแต่ว่าแดดยังสูงมากเลยนะ ก็ปลาก็กัดดีอยู่นะปลาขึ้นไล่ปลาเล็กดีมากนะครับแล้วก็ ก็ หลายคนก็ยังไม่ค่อยโดนนะครับแต่ของผมโดนตลอดนะ โอเค มีบางคนโดนไป 2-3 รอบดึงไม่ขึ้นเหมือนกันนะ โอเคครับเราสู้กันต่อนะครับ ตามหากันต่อ อยู่ไหนอยู่นั่นเหรอ ช่วยกล้องแล้วนะ นะครับวันนี้
เงียบครับศูนย์แต้ม
0 แต้มเสียเพชร0 แต้มนะครับวันนี้ ก็ว่ากันไป <laughs> เก็บได้กี่แต้ม
1 แต้มครับ
1 แต้ม
เดี๋ยวก็ไปไล่ครับ
เดี๋ยวก็ไปไล่ ครับผมโอเค อันนี้ปลาแบดเนาะ ผลงานเราวันนี้นะครับ อันนี้ปลาแบด ปลาช่อนเนาะ
ใหญ่เหมือนกันเนาะ
พอได้อยู่
รอบก่อน หนึ่งได้อยู่
พอได้อยู่เนาะ
1 แต้มครับ
โอเค นะครับผมวันนี้เราก็ กับ Wee Fishing เนาะมีพี่สเกียสนะครับ มีพี่เพชร มีผม Wee Fishing แล้วก็มี ทิวนะแล้วก็มี พ่อน้องพูม่านะครับ
มาก
กล้องนะมาตามหาปลาช่อนกันนะครับก็ ปลาที่ได้นะครับ โอ้โหปลาช่อนหนึ่งปลาแบดหนึ่ง นะปลาแบดนี่ฝีมือ
ฝีมือผมครับ <laughs> 1 แต้ม
<laughs> พี่สเก็ตเนาะ ปลาช่อนของผมนี่กัด3 ทีนะครับกัด3 ที
3 ตัวแล้ว
กัด3 ตัวกัด3 ตัวได้ตัวเดียวหลุด2นะครับแล้วก็ได้ปลาแบดตัวเล็กตัวหนึ่งปล่อยไปแล้วนะโอเคนะครับยังไงก็วันนี้ต้องลากันไปแล้วล่ะ นะอนาคตครั้งต่อไปไปที่ไหนดี ที่ไหนก็ได้เนาะ
ที่ไหนก็ได้ที่มีปลาแป๊ดนะครับ
<laughs> ที่มีปลาช่อนนะครับโอเคครับฝากนะกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่อง Wee Fishing ด้วยนะครับผมโอเคเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับเดี๋ยวกลับบ้านแล้ววันนี้บาย
สวัสดีครับขอบคุณครับ
เป็นยังไงครับพ่อกล้อง
ไม่ไหวเลยครับวันนี้ ตามหลายรอบแล้วเดี๋ยวขึ้นไม่ได้
ตบหลายรอบเนาะ